The Moment วันนี้นำเสนอเรื่องปฏิบัติการบุกจับแก๊งสแกมเมอร์ข้ามชาติ และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ ก็เป็นภาพที่ DSI กำลังบุกเข้าจับแก๊งสแกมเมอร์ข้ามชาติ หลอกขายสินค้านะครับ แล้วก็ต้องทำให้เจอกับเรื่องที่ไม่คาดคิดนะครับ ว่าหัวหน้าแก๊งเนี่ยแฝงตัวมาเป็นครูอยู่ในประเทศไทย นานกว่า สิบห้า ปีเลยนะครับ แถมยังสร้างเครือข่ายหลอกผู้เสียหายมูลค่าเนี่ย แปดร้อย ล้านบาทเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ DSI บุกเข้าจับกลุ่มตัวนายเดริก ซึ่งก็เป็นชาวแคเมรูนนะครับ แล้วก็ยังเป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนเนอร์เซอรี่ชื่อดังในจังหวัดกระบี่ด้วย หลังจากที่เจ้าหน้าที่สืบทราบมาว่าเป็นหัวหน้าแก๊งสแกมเมอร์ข้ามชาติ ประกอบไปด้วยชาวแคเมรูน ไนจีเรีย และอินเดีย เป็นชาติที่ร่วมขบวนการกัน เจ้าหน้าที่ก็ไปดักซุ่มอยู่ที่โรงเรียนนะครับ พอผู้ต้องหาเดินออกมาถึงเนี่ยก็แสดงตัวแสดงหมายจับเข้าจับทันที ซึ่งก็เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยสร้างความตกใจให้กับคนที่เป็นลูกสาวด้วยนะครับ ก็น้องยืนร้องไห้โฮอยู่เมื่อรู้ว่าพ่อถูกจับนะครับ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวนะครับ ผู้ต้องหาไปตรวจค้นบ้าน ซึ่งเป็นบ้านหรูเลยนะฮะ เช่าไว้สองหลังด้วยกัน หลังแรกเนี่ยเพิ่งจะย้ายออกไปได้เมื่อสองวันก่อน ก็ไม่พบสิ่งของใดๆนะครับ ส่วนหลังที่สองเนี่ยพบสมุดบัญชีธนาคารเกือบ ยี่สิบ เล่มเลย เจ้าตัวยอมรับว่าเปิดบริษัทให้เช่ารถจักรยานยนต์และรถยนต์ในจังหวัดภูเก็ตและพังงาด้วยนะครับ เป็นจำนวนเนี่ยนับแล้วก็กว่าร้อยคันเลย ตำรวจเตรียมขยายผลไปตรวจยึดต่อนะครับ ในส่วนที่ร้านกาแฟก็เบื้องต้นเนี่ยไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายนะฮะ พบผู้ต้องหาแฝงตัวเป็นครูสอนภาษาในโรงเรียนรัฐและเอกชนนานกว่า สิบห้า ปี ใช้ประเทศไทยนะครับเป็นฐานจดทะเบียนตั้งบริษัทกว่า หนึ่งร้อย แห่ง สร้างเว็บไซต์หลอกจำหน่ายสินค้าโดยให้ภรรยาคนไทยนะครับเป็นบัญชีม้ารับโอนเงิน ห้าร้อย บัญชี ตำรวจจับผู้ต้องหาได้รวม สิบ คนนะครับ มูลค่าสร้างความเสียหายเนี่ยนับแล้ว แปดร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว